สอบถามครับจากรุ่นนี้เวลาเราปะผ้าเวลาเราเดินถอยหลังยาวๆได้จะขาดไหมหรือกระโดดไหม และก็อีกหนึ่งปัญหาเสื้อยืดที่มีเนื้อบางๆรื่นๆนะครับจะ กระโดดครับรุ่นนี้เย็บแล้วกระโดดไหมลองรีวิวให้ดูหน่อย ได้ครับจัดไปครับนี่มาผมเตรียมผ้าไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นผ้ายีนนะ อ่าไม่รู้กี่ออนนะครับแต่ค่อนข้างหนาอยู่ผมไม่ชำนาญเรื่องผ้านะครับอันนี้ผมบอกลูกค้าไว้ก่อน แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นเข็ม standard ที่ติดมากับตัวจักรนั่นก็คือเบอร์สิบสี่นะครับตัวนี้ผมก็จะใช้ด้ายสปัน เบอร์เล็ก ธรรมดาทั่วไปที่เราใช้งานกันนะ โอเคตัวนี้ผมปรับไว้ที่ สามนะครับอ่าที่เบอร์สามนะอ่าปรับไว้ที่เบอร์สามนะครับเดี๋ยวผมเย็บล็อกขอบไว้ก่อนแล้วกันนะ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับอย่าถามหาความสวยนะโอเค <laughs> บอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับอายครับ <laughs> นะ เดี๋ยวผมก็ จะทำการปะแบบอ่ะลายนี้แล้วกันนะครับจะได้เห็นฝีเข็มด้วยนะครับนะ มา อ่าก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมปรับความเร็วรอบไว้สักประมาณ จริงๆตัวนี้ อ่าเวลาเราปะผ้าก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วสูงๆมากนะครับ นี่นะครับนี่นะ อันนี้ผมใช้ความเร็วที่ สามพัน รอบ สามพัน ฝีเข็มต่อนาทีนะครับ ลูกค้าถามเข้ามานะครับว่าเวลาเราปะแล้วเดินถอยหลังยาวๆนะครับด้ามจะขาดไหมนะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แทนคำพูดนะครับเห็นภาพง่ายกว่านะครับไม่ความเร็วรอบสูงจัดเลยนะครับ ปกติไม่ได้แนะนำรอบสูงๆขนาดนี้นะครับนะ สัก สองพัน นี่ผมว่าก็เหลือเฟือแล้วครับนี่ สองพัน รอบนะครับนะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับเหยียบสุดแล้วครับนี่ถอยหลังยาวๆเลยนะครับนะ อ่าถอยหลังยาวๆเลยนะครับ จากไม้นะครับ เข็มเข็มดีได้ดี จากดีๆนะครับก็ทำได้แบบนี้เลยนะครับและจูกีไม่ต้องไป โฆษณาเยอะครับ แค่โรตารี่เขาคือปัจจัยสำคัญของตัวจักรเองนะครับหัวใจเขาคือโรตารี่นะนะครับโรตารี่จักรนะครับ ฉะนั้นโรตารี่ของจูกีเนี่ยราคาเขาถึงจะสูง มากกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับเพราะด้วยเรื่อง งานลักษณะอย่างนี้ความทนทานแล้วก็เนี่ยครับ ลดปัญหาการเย็บผ้าของเราได้ มากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าจะได้โรตารี่ดีแล้ว ต้อง เซ็ตจังหวะจักรที่ดีด้วยนะครับ ซึ่งจักรมาจากโรงงานของแบรนด์จูกินี้ คุณภาพที่โรงงานเย็บผ้าแบรนด์เนมทั่วโลกยอมรับอยู่แล้วนะครับ เย็บให้ดูเลยนะครับเห็นไหมลากยาวๆให้ดูนะครับ จริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ลากกันยาวๆขนาดนี้นะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ นี่นะครับ เทสกันให้ดูให้เห็นเห็นกันไปเลย นะครับ อ่ะ ผ้ายีนแล้วนะครับตามมาด้วย บางพอไหมฮะ นะแล้วต้องการยืดด้วยใช่ไหมครับนี่นี่นะครับนะ นี่นะครับ ยืด สองหน้าด้วยนะครับนี่นะครับ จาก เก่าหลายๆตัวนะครับตั้งจังหวะมาไม่ดีกระโดดแน่นอนสำหรับผ้าชนิดนี้นะครับ เดี๋ยวผมเย็บสองหน้าให้ดูนะครับนะอ่า โอเค นะครับ ให้มาดูกันนะครับตัวนี้จริงๆเราต้องลดเข็มลงนะครับให้ใช้เบอร์สักเบอร์สิบ สิบเอ็ดเบอร์เก้าหรือเบอร์สิบเอ็ดก็ได้ครับเพราะว่าผ้าเขาค่อนข้างบางนะครับ ตัวนี้ที่ test อยู่ก็คือเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ ให้ดูเลย ด้านล่างฝีเข็มเป็นไงอ่ะมา ให้ดูอีก ลายผ้าหนึ่งนั่นก็คือนะครับต้องเย็บทั้งสองด้านนะจะได้เห็นนะครับว่า เย็บแล้วยังไงกันบ้างนะ ไม่ต้องไปถามหาเสื้อยืดเสื้อกีฬาเลยครับเจอผ้าแบบนี้นะครับจักไม่ดีกระโดดนะครับเย็บไม่ติดนะ นะครับ เย็บเสร็จแล้วเอาให้ดูกันเลยนะครับ เห็นไหม นะ จักดีนะครับ เข็มดีได้ดี จบทุกปัญหา ของงานเย็บผ้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณสำหรับ การมีส่วนร่วมนะครับมีคำถามนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวทางร้าน มีโอกาสเราก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอตอบกลับให้ทุกท่านได้เห็นภาพกันเลยทีเดียวนะครับอธิบายเป็นคำพูดอธิบายเป็นข้อความมันมองไม่เห็นภาพนะครับทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูเลยแล้วกันนะ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้า JUKI DDL เจ็ดพัน เอ รุ่นเริ่มต้น ระบบออโต้ยอดนิยม ที่สุดของแบรนด์จูกิขอบคุณครับ